สวัสดีครับพี่น้องครับ มีประชาชนเขาแจ้งว่า มีตำรวจขึ้นมาตรวจฉี่บนทางด่วน นะครับ เราก็มาตรวจสอบคิดว่ามันเป็นจริงอย่างที่ชาวบ้านว่าไหม นะครับแป๊บหนึ่ง เพราะว่าคร่าวๆนี่เราเห็นเจ้าหน้าที่ยืนอยู่ในช่อง รถที่จอดนี่ไม่รู้ว่าใช่ที่จะเรียกไปตรวจฉี่เปล่า นะครับ แป๊บหนึ่ง นะ เดี๋ยวตรวจสอบกันนิดนึงนะครับ ว่ามีการ ยังไง เจ้าหน้าที่มายืนบน ไปแล้ว นะ บอกว่าใช้ทางด่วนขึ้นมาตรวจบนทางด่วน แป๊บหนึ่งนะครับ ขึ้นมาตรวจบนทางด่วน นะ มีเจ้าหน้าที่ เอาแป๊บหนึ่งนะครับ พี่ครับมีเจ้าหน้าที่มาตรวจฉี่บนทางด่วนนะ
ไม่ทราบครับผมเพิ่งมา
อ๋อเพิ่งมาใช่ไหม บนทางด่วน
อ๋อเรื่องตรวจฉี่พนักงานไม่รู้อะค่ะ
อ๋อโอเค
เจ้าหน้าที่ตำรวจอะค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับผม นะฮะก็สอบถามเจ้าหน้าที่นะ เห็นนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไหนเอ่ย นะ สวัสดีครับป๋า เห็นชาวบ้านโทรมาร้องเรียนว่ามีการขึ้นมาตรวจฉี่บนทางด่วนเหรอ
ไม่มีครับไม่มี
ฮะ
ไม่มีครับ
แล้วทีนี้ป๋าเป็นตำรวจที่ไหนพระโขนง
ไม่ใช่ครับไม่มี
ไม่ใช่แล้วท่านเป็นตำรวจที่ไหน
ครับผมมาดูรถเฉยๆรถเสียรถชนครับ
ฮะ
มาดูรถเสียรถชนครับพี่
มาดูรถเฉียวรถชน
ครับผม
แล้วไม่ใช่ท่านคือเนี่ยก็อย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรครับ
เห็นชาวบ้านเขาบอกว่ามีตรวจฉี่บนทางด่วน
ไม่มีครับไม่มีครับ
ฮะ
ครับไม่มีครับพี่
อย่าเดินใกล้ผมเนี่ยมันมาเดินมาชิดอะไรผมอ่ะ
ครับ ไม่มีครับไม่มี
ฮะเดินมาชิดอะไรผม ฮะ นะครับ เห็นเขาบอกว่ามีมาตรวจฉี่บนช่องทางด่วน นะครับ มาดูรถเฉี่ยวรถชนที่ไหนอ่ะมายืนเฝ้าอยู่ตรงเนี้ย นะ มาจากตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวนะ ไม่มีนะครับพอดีชาวบ้านเขาร้องเรียนไป นะครับว่า มีขึ้นมาตรวจฉี่ แต่จริงๆผมก็ได้รับร้องเรียนเป็นบางครั้งอยู่เหมือนกันว่า มีเจ้าหน้าที่ ตำรวจนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นของสน.พระโขนงหรือไม่ นะก็มาตรวจฉี่มาตรวจฉี่ บนทางด่วน นี่ มันได้เหรอ <laughs> เห็นนะครับ มันได้เหรอเขาบอกว่ามาดูรถเฉี่ยวรถชนมันไม่ใช่แล้วแจ้งเขามา มันไม่ใช่ครับ ทางด่วนก็คือทางด่วน เจ้าหน้าที่จราจรมีหน้าที่อำนวยความสะดวกในการใช้ทาง นะครับท่านมายืนดักอะไรตรงช่องเก็บเงินนะ จะเป็นเจ้าหน้าที่เก็บเงินด้วยเหรอ นะ ผมไม่รู้ว่าอยู่ จริงๆผู้แจ้งเขาบอกว่าถ้าขึ้นมาจาก รามอินทรา ถ้าขึ้นมาจากรามอินทราแล้วจะเจอ นะไม่รู้ตรวจอยู่ฝั่งไหน โอเคก่อนนะครับเดี๋ยวผมเช็คสายก่อนว่า คนที่รายงานเนี่ย เขาบอกว่า นะไอคนคือคนที่โทรก็โทรซะจน โทรจนไลฟ์ตัดอ่ะนะครับ นะไม่รู้จะอะไรนะ <laughs> เดี๋ยวนะครับ พยายามมองหาอยู่นะครับ พยายามมองหาอยู่ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเคจบไลฟ์แค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมรับสายก่อนว่าใครโทรนะครับทำไมโทรในเวลานี้นะครับ ไลฟ์มันคงจะตัดนะ เดี๋ยวนะครับ สวัสดี เดี๋ยวจะเช็ค สายรายงานมาแต่ตำรวจน่าจะวอลงไปบอก น่าจะวอลงไปบอกแล้วล่ะ เดี๋ยวนะครับ มันตั้งด่านข้างบนไม่ได้ ก็เลยมาเรียกเอาบนทางด่วนแล้วก็เรียกลงไป ข้างล่าง ใช่ไหม เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง น้องครับน้องครับ น้องครับถามนิดนึง เห็นน้องจอดตั้งนานแล้วไอ้ตำรวจเรียกปรับเหรอ
ไม่ผมเพิ่งมา ผมเพิ่งจอด
อ๋อเพิ่งจะจอดใช่ไหม
ใช่จะมาเติม Easy Pass
โอเคโอเคขอบคุณมากเพราะว่าเห็นรถคล้ายๆกัน
ครับ จะถ่ายรูปเหรอครับ
เนี่ย จะถ่ายรูป
อ๋อนึกว่าตำรวจเรียก
ไม่ เดี๋ยวนะครับ
ไอ้ยาบนเนี่ยครับบอกให้ยัง
บอกเขาแล้วครับบอกแล้ว
บอกแล้วเหรอ
เดี๋ยวนะครับลงบันไดเขาบอกว่าอยู่ชั้นล่าง เดี๋ยวนะครับ บอกอยู่ชั้นลอยมาปรับอยู่ชั้นลอย เดี๋ยวนะครับผมพยายามหา เขาบอกว่าตรวจเยี่ยวอ่ะที่ผมอยากเห็นคือ เอามาปรับ ตรวจเยี่ยวเหรอ นะ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ก็ไม่มีนะ ก็ไม่มี เดี๋ยวนะครับก็ไม่มีนะ มีคนแจ้งเขาบอกว่าปรับจับเรียกจับข้างบนแล้วก็ปรับลงมาปรับข้างล่าง สรุปแล้วไม่มีนะครับ เขาบอกว่ามีตรวจเยี่ยวด้วยไงที่อยากมาดู นะ มีตำรวจขึ้นมาตรวจเยี่ยวข้างบนนี่เหรอ
ไม่ครับก็เห็นมีคนเดียวข้างบนครับ
เหรอโอเคโอเค นะครับ เขาบอกว่ามีตำรวจคนเดียว
ของหมดแล้วเหรอครับ
ฮะ
ของหมดแล้วเหรอ ฮะ
ไฟข้างบนมาแล้วไม่ใช่แล้วมันละเมิดใครหรือเปล่าผมละเมิดใครเปล่า ฮะ
เอาเมื่อกี้นะของหมดแล้วไง
ก็ผมเข้าไปมาแล้ว
ครับ
ข้างบนเขายังไม่ได้อะไรเลยคุณมาตามเดินตามผมอย่างเงี้ย
เอา
คุณจะเอาระเบียบเหรอ
ให้ผมมาดูเฉย
ใครให้มาดู ผมมาหาดูว่าเห็นบอกว่ามีตรวจเยี่ยวกันข้างบน ตรวจเยี่ยวข้างบนแล้วก็มาปรับเงินกันมาเรียกเงินกันอะไรอย่างเงี้ย ฮะ เดี๋ยวนะครับแบบนี้
ก็เนี่ยรถคันนี้เจ้าของไม่อยู่ไปไหนเนี่ย
ฮะ
รถคันนี้เจ้าของไม่อยู่เนี่ย
เดี๋ยวนะครับ ไม่เจอนะครับไม่เจอ <laughs> ไม่เจอ
นี่ค่ะ
ครับผม
นี่ราชการเนาะ
อะไรนะ
อะไรต้องอนุญาตต้องขออนุญาตก่อนนะ
ครับผม
ค่ะอันนี้ถ่ายไปหรือยัง
ถ่ายไปแล้ว
ถ่ายไปแล้ว
ครับ
เดี๋ยวต้องรอทางสื่อสารหนูติดต่อมานะคะ
อะไรนะ
หนูต้องขออนุญาตให้ลบนะคะเพราะว่าจากที่ของทางด่วนน่ะพี่ต้องขออนุญาตหนูก่อน ว่าจะทำการถ่ายหนูได้โทรบอกแผนก
ครับ
โอเคขึ้นไปข้างบนก่อนค่ะรอมาก่อนเดี๋ยวหนูคุยกับแผนกก่อน
ได้ครับได้ เดี๋ยวรอเขานะครับ รอว่า จะพูดว่าไง นะ ประชาชนเดือดร้อนเราก็เลยมาถ่าย นะครับ เห็นก็บอกว่าตรวจฉี่ข้างบน โอเค เดี๋ยวรอฟังเขาก่อนนะครับว่าเขาจะว่าไง นะขอบคุณและสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ